สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเรียนภาษาเกาหลีกับครูซันนะคะ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของประโยคอนาคต ประโยคอนาคตคืออะไร ประโยคที่ บอกว่าจะอะค่ะ จะ เราเรียนมาแล้วที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของอดีตที่ว่าทำไปแล้วนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของปัจจุบันที่ทำเป็นสม่ำเสมอ อันนี้เราจะ มาเรียนอีกอันหนึ่งก็คือจะเนาะ ประโยคที่บอกว่าจะ แต่เราเคยดูไปแล้วก็คือ 을 거예요 ที่เราเห็น บ่อยๆเนาะ คือบอกว่าการทำให้เป็นประโยคอนาคตก็คือ 을 거예요 หรือ 을 거예요 เนาะ แต่ก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เห็นกันบ่อยๆ ก็คือ 으을게요 เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบค่ะ ว่าการใช้สองประโยคเนี้ยที่ลงท้ายด้วย 을 거예요 กับ 으을게요 มีความแตกต่างกันยังไง ก่อนอื่นมาทวนนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับการใช้ 을 거예요 을 거예요 ที่แปลว่าจะเนาะ อย่างเช่นตัวอย่างก็คือ 갈 거예요 จะไปเนาะ คาดะ แล้วก็มาต่อด้วย 을 거예요 หรือ 을 거예요 ถ้าไม่มีตัวสะกดใช้ 을 거예요 ได้เลย หรือว่าอีกคำหนึ่ง 기억할 거예요 기억할 거예요 ก็คือ ฉันจะจำค่ะ จะจำไว้นะคะ เดี๋ยวจะจำนะคะ อะไรเงี้ย 기억할 거예요 기억하다 เนาะ อันนี้ที่แปลว่า จำ จดจำเนาะ 기억하다 ออกเสียงเคนะ อันนี้ออกเสียงคีเพราะว่าตัวนี้มาบวกกับเฮียดเนาะ อันนี้บวกกับเฮียดออกเสียงเป็น อันนี้คอควายบวกลมเป็นคอควายที่ไม่ลม โอเคไหมคะ 기억할 거예요 ออกเสียงแบบนั้นนะ 기억할 แล้วก็หรือว่าคำว่า 보내다 ที่แปลว่าส่งเนาะ แล้วเราบอกว่าเราจะส่งให้นะคะ อะไรเงี้ย 보낼 거예요 내일 보낼 거예요 พรุ่งนี้ฉันจะส่งให้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ 내일 보낼 거예요 อ๋อ หรือว่า อ๋อ 내일 뭐 할 거예요 พรุ่งนี้จะทำอะไร อ๋อ 내일 공부할 거예요 공부할 거예요 ฉันจะเรียนหนังสือค่ะ คือเวลาที่เรา ทำแบบนี้เนี่ย เวลาใช้ 을 거예요 เนี่ยมันเป็นความตั้งใจของเรา ที่เราจะทำบางสิ่งบางอย่าง โดยที่ว่าเราวางแผนไว้แล้ว แล้วเราตั้งใจไว้แล้ว จะไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีสถานการณ์ เราแบบเป็นความตั้งใจส่วนตัว โอเคไหมคะ 공부할 거예요 เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ไม่ไปไหนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะเรียนหนังสือ เพราะว่าใกล้สอบแล้วอะไรเงี้ย 공부할 거예요 แบบนี้ได้ หรือว่าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคนถามว่า 주말에 뭐 할 거예요 วันสุดสัปดาห์ เสาร์อาทิตย์ 주말 สุดสัปดาห์ทำอะไรดี เขาบอกว่า 친구를 만날 거예요 ฉันจะไปพบเพื่อนเนาะ 그리고 같이 밥을 먹을 거예요 แล้วก็จะกินข้าวด้วยกัน เนาะ กินข้าวด้วยกันกับเพื่อน อย่างเงี้ยค่ะ 친구를 만날 거예요. 그리고 같이 밥을 먹을 거예요. อันนี้เป็นความตั้งใจเป็นแผน เราจะ คือคนฟังจะรู้สึกว่าอ๋ออันนี้เป็นเหมือนกับว่า เป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำไว้แล้วพรุ่งนี้ทำอะไรหรอพรุ่งนี้หรอกะไว้ว่าจะไป พบเพื่อนแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกัน เป็นแบบนี้นะคะความหมายแบบนี้นะคือตั้งใจไว้แล้วกะไว้แล้วว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอเคไหมคะ จริงๆถ้าอันนี้จะทำให้เป็นประโยคสละสลวยที่ทำให้มันสั้นขึ้นเนาะ 친구를 만날 거예요. 그리고 같이 밥을 먹어요. อันนี้เปลี่ยนเป็น 친구를 만나고 친구를 만나고 같이 밥을 먹을 거예요. ทำให้เป็นหนึ่งประโยคเลยก็ได้นะคะ 밥을 먹을 거예요. อันนี้คือตัดออก ตัดตรงนี้ออก โอเคไหมคะ เป็นมันนาดะ มันนา แล้วก็ใส่โก ซึ่งเป็นตัวสั้นของคือริโก โอเคไหมคะ มันนาโก แล้วก็ดึงออกมาค่ะ อันนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งประโยค 친구를 만나고 같이 밥을 먹을 거예요 อันนี้คือความตั้งใจ โอเคค่ะ เรามาเปรียบเทียบ กับการใช้ 으을게요 으을게요 จะให้ความรู้สึกแบบไหน อย่างเช่นเราพูดคำว่า 공부할게요 อันนี้เนี่ยจะเป็น ความรู้สึกที่ เราพูดออกมาไม่ได้เป็นความตั้งใจตั้งแต่แรก แต่ว่าจากสถานการณ์ เราได้ยินได้ฟังอะไรบางอย่าง อย่างเช่นครูเตือน บอกว่าอย่างเงี้ย 주말에 뭐 할 거예요? 친구를 만나고 같이 밥을 먹을 거예요. แล้วเสร็จแล้วอาจจะแฟนบอกโอ้เว้ ทำไม ยังต้องเรียนหนังสือนะเนี่ย ยังไม่ได้ทำการบ้านเลยอะไรเงี้ย อาเนเกร 공부할게요 อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราเปลี่ยนใจ หรือว่าถ้าจากสถานการณ์ที่ เป็นเพราะว่าเธอบอกมา งั้นโอเค โอเค งั้นฉันเรียนหนังสือก็ได้อะไรเงี้ย หรือว่าเรา อย่างสมมติว่าลูกเราเนาะ เราเล่นเกมอย่างเงี้ย แล้วเรามองหน้า เราแตะสายตาแบบมีไฟลุก <laughs> เสร็จแล้วลูกเราหันมาเขาเห็นตาเราเขาก็อาเกเรเกรโอมาคงบุฮัลเกล โอเคแล้ว โอเค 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 เดี๋ยวหนูเรียนหนังสือละ อย่างเงี้ยค่ะ แบบนั้นได้ คงบุฮัลเกล ไม่ใช่เป็นความตั้งใจตั้งแต่แรก แต่เป็นเพราะสถานการณ์ เพราะฉะนั้น โอเค โอเค เดี๋ยวฉันทำอย่างนี้ละกัน อย่างนั้นจะทำอย่างนี้ละกัน งั้นจะเรียนหนังสือละกัน แบบนี้ โอเคไหมคะ หรือว่าอันนี้ค่ะ 지금 어디에요? 지금 나갈게요 กับอีกอันหนึ่ง 지금 어디에요? 지금 나갈 거예요 อันนี้เนี่ย ให้ความรู้สึกยังไงเอ่ย ลองคิดดู ถ้าสองสถานการณ์นี้อันไหนถูกมากกว่ากันคะ 지금 어디예요? 지금 나갈게요 อันนี้ก็คือถามสมมติเราโทรใช่ไหมคะมีเพื่อนจะมาหาที่บ้านเนี่ยเราหาไม่เจอโอ้ 지금 어디예요? 지금 나갈게요 ก็คือเธออยู่ที่ไหนหรอบอกมาสิแล้วเดี๋ยวฉันจะออกไปโอเคไหมคะเดี๋ยวฉันจะออกไปตอนเนี้ยความหมายแบบนี้ฉันจะออกไปตอนเนี้ยถ้าเกิดหลังจากที่เธอบอกมาก่อนว่าอยู่ที่ไหน โอเคไหมคะก็คือออกไปเจอในความหมายแบบนั้นแต่ถ้าเกิดบอกว่า 지금 어디예요? 지금 나갈 거예요 ก็คือ เธออยู่ที่ไหนหรอตอนนี้ฉันกำลังจะออกอยู่แล้วนะอย่างเงี้ยค่ะความหมายแบบนี้นะจะออกเป็นอย่างนั้นนะตอนนี้ฉันกำลังจะออกนะจะออกจากบ้าน คือเป็นความตั้งใจวางแผนไว้แล้วว่าจะขึ้นหนักคาโกโยตอนนี้กำลังจะออกเธอยังไม่ถึงอีกหรอเดี๋ยวไม่เจอนะอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมคะนี่คือความหมายที่แตกต่างเป็นความรู้สึกนิดๆที่แตกต่างโอเคไหมคะเพราะอันนี้เป็นการวางแผนของเราที่เราตั้งใจไว้แล้ว แต่อันนี้เนี่ย เวลาที่เราใช้อึลเกล จะเป็นสิ่งที่ว่าหลังจากที่เขา สถานการณ์ของเขาแล้วจะทำให้เราทำ โอเคไหมคะนี่คือความแตกต่างนะ โอเคอีกอันหนึ่ง สมมติพูดว่าโมอิมไหมคะโมอิมที่แปลว่าการรวมกลุ่มเนาะการประชุมการรวมกลุ่มเวลาที่เรามาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าโมอิมเนาะ โมอิมไหมคะเธอจะไป ไหมไปร่วมกลุ่มไหมเนี่ยหมายว่าไปเจอกันวันนั้นไหมอะไรเงี้ยเนคาโอตอบมาเนคาโอ แต่เราตอบกลับชอดูขัลโกเอโอฉันก็ ตั้งใจจะไปเหมือนกันอ๋อฉันก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปอย่างเงี้ยค่ะความหมายเป็นนั้นนะชอดูขัลโกเอโอ แต่ก็สมมติเขาพูดว่าชอดูขัลเกโอก็คืออ๋อเป็นเพราะว่าเธอไปใช่ไหมงั้นฉันก็ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะชอดูขัลเกโอเป็นเพราะสถานการณ์เป็นเพราะว่าเราได้ยินใครบางคนสถานการณ์บางอย่างแล้วทำให้ฉันตัดสินใจที่จะทำโอเคไหมคะ저도갈게요โอเกรคาจีค่ะอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบนั้นเนาะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นในทางตรงข้ามนะคะโมยไม่คายโมยไม่คายแล้ว เสร็จแล้วเขาบอกว่าเน่คายแล้วเขาบอกว่า저는 안 갈 거예요. 저는 안 갈 거예요. 저는 안 갈 거예요. ฉันกล่าวว่าจะไม่ไปอ่ะ เนาะฉัน안 갈 거예요 กับอีกอันหนึ่งที่เขาพูดว่า저는 안 갈게요 อันนี้จะแปลว่า อ๋อเหรองั้นฉันไม่ไปอ่ะ <laughs> 저는 안 갈게요 คือจะแตกต่างกันเยอะเนาะถ้าเกิดสมมติเราเขาบอกว่า네 가요 그럼 저는 안 갈게요 ก็คืองั้นฉันไม่ไปนะ งั้นฉันไม่ไปนะอันนี้ค่ะจะให้ความหมายแบบนี้นะมันมีคำว่างั้นเข้าไปด้วยนะงั้น งั้น อย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้เนี่ย갈 거예요นี่คือความตั้งใจแล้วโอ้ฉันส่วนฉันไม่ได้ไปฉันกล่าวว่าจะไม่ไปอ่ะความหมายแบบนี้โอเคไหมคะ อันนี้ล่ะคะอันนี้ใช้แบบไหนดี저 갈게요 안녕히 계세요กับ 저 갈 거예요 안녕히 계세요นักเรียนคิดว่าแบบไหนดีกว่ากันคะ อันแรกแปลว่า งั้นฉันไปแล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบายอย่างนี้กับอีกอันนึงอ๋อฉันกะว่าจะไปแล้วนะ ฉันกะว่าฉันต้องไปแล้วนะความหมายจะเป็นลักษณะว่าแบบ ฉันตั้งใจจะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเราจะได้ยินแบบนี้เยอะกว่า อันนี้นะคะเวลาภาษาเกาหลีเขาใช้ OX เนาะ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้อะค่ะค่อนข้างแข็งเนอะเหมือนภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะถ้าพูดว่าฉันตั้งใจจะไปแล้วนะบ๊ายบายก็คือคุณตั้งใจไว้แล้วไม่ค่อยมีใครมาขวางแล้วค่ะเพราะเราตั้งใจเราต้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมคะ อันนี้ล่ะคะ 네 다시 할게요สมมุติว่ามีคนมาแก้ให้เราเนอะสมมติเราทำผิดอย่างเงี้ย เรามีการทำผิดพลาดแล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่าโอ้ย이거 틀렸어요 이거 안 돼 안 돼อะไรเงี้ยแล้วก็เราตอบว่า네 다시 할게요ก็คือโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวฉันแก้ใหม่นะคะ다시เนาะเอาใหม่할게요เดี๋ยวฉันงั้นเดี๋ยวฉันแก้ใหม่ค่ะกับอีกอันนึง네 다시 할 거예요โอเคเดี๋ยวตั้งใจว่าจะทำใหม่อะ ฉันก็ตั้งใจจะทำใหม่ละค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะดีกว่าเยอะเลยใช่ไหมคะมันเป็นความอ่อนโยนเนาะก็คือเอางั้นเดี๋ยวทำใหม่ค่ะ โอเคไหมคะ อันนี้จะค่อนข้างแข็งค่ะถ้าเราพูดแบบนี้นะ네 다시 할 거예요จริงๆแล้วคุณไม่ต้องบอกก็ได้ฉันรู้แล้วฉันตั้งใจจะทำใหม่อยู่แล้ว โอเคไหมคะ อันนี้ล่ะ ถ้าเราสมมติว่าเรานัดหมายเนาะแล้วเราพูดว่า 내일 5시에 갈게요พรุ่งนี้งั้นประมาณ5โมงฉันไปนะอย่างนี้โอเคไหมคะ ก็อีกแบบหนึ่ง내일 5시쯤에 갈 거예요ก็คือพรุ่งนี้ประมาณ5โมงฉันตั้งใจจะไปนะ ฉันตั้งใจจะไปตอนประมาณ5โมง โอเคไหมคะ คือจะจริงๆก็ได้ทั้งสองแบบแต่ว่าความหมายก็คืออันนี้จะมีความว่างั้นเพราะฉะนั้นสามารถเราต่อรองได้ค่ะโอ้เดี๋ยวก่อน5โมงฉันไม่ว่างอ่ะ เธอมาสักประมาณ3โมงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยได้ โอเคไหมคะแต่อันนี้แสดงว่ามันเป็นการวางแผนของเขาแล้วเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ต้องการการตกลงเขาแค่แจ้งเรานะว่าเขาจะไปในช่วงประมาณเนี่ย โอเคไหมคะ แบบนี้นะนี่คือความแตกต่างนะคะ โอเคยิ่งเรียนยิ่งสนุกนะคะถ้าเราเข้าใจไวยากรณ์แล้วเราก็จะเห็นความแตกต่าง แล้วก็ใช้ให้ถูกต้องมากขึ้นตามสถานการณ์ค่ะ ยังไงฝากติดตามครูทางเพจด้วยนะคะเรียนภาษาเกาหลีกับครูซันหรือถ้าสนใจโรงเรียนสอบถามเรื่องคอร์สเรียนนะคะก็ติดต่อมาได้ค่ะที่ LINE ID นะคะครูซัน 6500 ค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ